สำหรับประวัติการจัดงานไหมและประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดของจังหวัดขอนแก่นนะคะ เราเริ่มมาตั้งแต่ปีครั้งแรกเลยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ งานครั้งแรกนะครับ จัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยใช้ชื่องานว่างานเทศกาลไหมขอนแก่น เนื่องจากไม่ได้รวมเอา สองพันห้าร้อยยี่สิบสามครับ ได้เอาประเพณีผูกเสี่ยวเข้ามาจัดในงานเทศกาลไหมด้วย ซึ่งการริเริ่มของในเรื่อง
มันอยู่นั่นมันยังไปบ่ได้
ใช้ชื่องานว่าเทศกาลไหมขอนแก่นและพิธีผูกเสี่ยวนะครับ ซึ่งการใช้ชื่องานจะมีการเปลี่ยนอยู่เรื่อยจนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับได้มีการพิจารณาชื่อเหตุผลและปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชื่อที่จะใช้เป็นชื่อของงานนะครับ ความพิเศษของงานคือเป็นคำว่าขอนแก่นนะครับที่ออกจากเทศกาลไหมนั่งอยู่ในตำแหน่งที่แสดงความเป็นเจ้าของทั้งงานไหมและผูกเสี่ยวนะครับ ถ้าหากคงไว้ตามเดิมก็อาจจะทำเข้าใจว่า
เรื่อยๆไม่จำเป็นต้องระบุว่าเป็นงานของจังหวัดใดเพียงแต่ว่างานไหนก็ต้องเข้าใจตรงกันค่ะว่าเป็นงานของขอนแก่น และงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นนะคะก็ได้เปลี่ยนชื่องานมาเรื่อยๆนะคะจนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งเราใช้ว่างานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีกินเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
กิจกรรมแต่ละวันมีอะไรครับ ก็จะพบกับการแสดงของนะครับที่ศิลปินนักร้องนักงานล็อกอีสานของเมืองไทยครับ
ใช่ครับวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในเวทีจะมีการเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าไหมและมีเวทีสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นด้วยครับ
วันที่สองค่ะสองธันวาคมนะคะจะเป็นศิลปินโปงลางสามค่ะมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
วันที่สามธันวาคมนะครับพบกับหมอลำใจเกินร้อยครับ
วันที่สี่ธันวาคมค่ะ วงโปงลางจากโรงเรียนศรีชมพูศึกษา การแสดงจากวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำนะคะ และมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
วันที่ห้าธันวาคมครับการแสดงขุนเขาไทยร่วมสมัยการแสดงวงโปงลางหนุ่มสาวปัญญา หนุ่มหนุ่มสาวปัญญา
ที่
เดี๋ยวขอทบทวนนะครับกิจกรรมกิจกรรมในครั้งนี้จุด A นะครับตั้งแต่ถนนมิตรภาพนะครับยาวมาถึงประตูเมืองนะครับจะเป็นพี่น้องจากอำเภอเมืองขอนแก่น
จุดบีนะคะจะเป็นโปงลางร่วมกับเมืองนะคะ จะเป็นพี่น้องจากหัวหน้าศูนย์ราชการหัวหน้าหน่วยงาน
ทองอำเภอหนองเรือนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆครับ
จุดบีค่ะ จุดบีเริ่มจากหน้าโรงเรียนหลักเมืองนะคะ ไปจนถึงทางเข้าโรงแรมทีมงานค่ะ บริเวณช่วงหน้าเทศบาลนครขอนแก่นเป็นเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับจุดบริการน้ำดื่มเพิ่มเติมหน้าร้านออสซิเมทแพ็คคูนะครับขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับจุดต่อไปครับ จุด E นะครับจุด E นะครับโดยรอบศาลหลักเมืองนะครับไปตามถนนดรุสำราญ
สำหรับจุด F ค่ะ จุด F บริเวณถนนเทพารักษ์นะคะ ประกอบไปด้วยพี่น้องจากอำเภอหนองนาคำพี่น้องจากอำเภอสีชมพู พี่น้องจากอำเภอเวียงแก่น พี่น้องจากอำเภอกระนวนและยังมีประชาชนที่มาร่วมกันก็อยู่บริเวณจุด F นั้นก็คือถนนเทพารักษ์นะคะ
ลำดับถัดมาครับจุด E ทางครับ แก้ปี ประกอบไปด้วยพี่น้องจาก
ขอบคุณไปยังสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยท่านสารวัตรนาคานะครับดูแลในเรื่องของการ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมกันณจุดกำหนดเพราะฉะนั้นนะครับแต่ละจุดแต่ละอำเภอให้ท่านไปเตรียมความพร้อมตามจุดต่างๆได้เลยในตอนนี้ สิบหกนาฬิกานะครับแขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนพร้อมกันณศาลหลักเมืองขอนแก่น
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะผู้ว่าราชการจังหวัด
แก่นท่านประธานในพิธีสักการะสิบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วเมืองขอนแก่นด้วยมาลัยกรครับ
ต่อจากนั้นค่ะท่านประธานในพิธีนะคะจะได้นำกล่าวคำบูชาสักการะสิบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่นและต่อจากนั้นเป็นพิธีที่รอคอยนะคะก็คือพิธี เป็นพระพุทธรูปคู่เมืองขอนแก่นนะคะได้อัญเชิญมาจากวัดท่าพระอารามหลวงค่ะ
สามครับพระธาตุขามแก่นครับปูชนียสถานอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดขอนแก่นครับ
ลำดับที่สี่ครับเจ้าพ่อมอดินแดงนะครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ลำดับที่ห้าค่ะศาลหลักเมืองขอนแก่นนะคะซึ่งประดิษฐาน
เชิญมาประดิษฐานณบริเวณศาลหลักเมืองขอนแก่นนะครับร่วมในพิธีรำบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่นเนื่องในเทศกาล
โดยใช้นักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นกว่า สามพัน ชีวิตด้วยกันนะคะยิ่งใหญ่อลังการและสวยงามค่ะ
โดยบทเพลงที่ใช้นะครับก็ยังใช้ห้าบทเพลงเช่นกันนะครับ
ที่มาเป็นสตาฟของดอกในการแปลอักษรนะครับช่วย เชิญน้องๆทุกๆท่านนะครับเข้ามาร่วมการแปลอักษร เดี๋ยวพี่ๆสตาฟนะครับขอเวลานะครับรบกวนเร่งนิดนึงนะฮะเรามีเวลาน้อยนะครับ เดี๋ยวขอความร่วมมือนะครับนางรำที่ ชนนะครับได้เดินลงไปในขบวนตอนที่กำลังแปลอักษร ขอความร่วมมือด้วยนะครับ เพื่อภาพที่เราถ่ายมาจะได้ออกมาสวยงามที่สุดนะครับ ขออนุญาตนะครับ ทุกคนนะครับช่วยรบกวนนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแอบสอนแล้วนะครับขออนุญาต ขออนุญาตท่านนายกสักเล็กน้อยนะครับในการจัดรูปขบวนแบบของน้องโรงเรียนอาชีวะแล้วก็ ราชมงคลอีสานนะครับ ว่าเดี๋ยวเรารำกันตอนบ่ายสี่ ได้ครับ ขออนุญาตเดี๋ยวเก็บบันทึกภาพก่อนที่จะซ้อมใหญ่ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ภาพที่ออกมาได้สวยงามที่สุดนะครับ
อ่ะถ้างั้นมาช่วยกัน อาชีวะครับยกมือขึ้น อาชีวะยกมือขึ้น ได้เวลาประจำจุดครับสิบถึงหนึ่งสองสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อาชีวะ พร้อมแล้วครับ
ครับนะครับ
หันหลังให้ศาลหลักเมืองจะได้เริ่ม ยากตอนนี้ ไม่พร้อมแล้วหันหลังให้ศาลหลักเมืองจะได้รู้ว่าใครไม่พร้อม